สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับบริษัท D.rent And Service ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราทำงานบนที่สูงได้อย่างปลอดภัยค่ะ อุปกรณ์ตัวนั้นก็คือ Harness ค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ อาจจะเห็น Harness ตัวนี้แล้วก็สงสัยว่า เอ๊ะ สายเยอะแยะเนี่ย มันมีวิธีการใส่ยังไงที่ถูกต้อง วันนี้นะคะ เราจะมีผู้เชี่ยวชาญมาสอนวิธีการใส่ Harness ที่ถูกต้องกัน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ
Do you want to know?
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมธนบดีดีล้วนการตลาดของทางบริษัท D.rent And Service เป็นธุรกิจให้เช่า รถ scissor lift รถบูมลิฟต์ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือในภาคก่อสร้างทั้งหลายที่มีบรรดารถ Heavy Machine รถแบ็คโฮในไซต์ต่างๆ เป็นหลายสิบรายการนะครับที่มีอยู่ใน รายการของสินค้าต่างๆ วันนี้ผมจะถือโอกาสมาสาธิตเรื่องของการใช้เข็มขัดนิรภัยในการทำงาน ของรถกระเช้าที่เรียกว่าบูมลิฟต์หรือ scissor lift นะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัย เข็มขัดนิรภัยตัวนี้นะครับจะช่วยบรรเทา ความรุนแรงจากการตกจากที่สูงนะครับซึ่งมี มาตรฐานความปลอดภัยที่ได้รับการพิสูจน์แล้วนะครับถ้าผู้ทำงานบนแพลตฟอร์ม บนหรือบนกระเช้าเนี่ยนะครับคล้องเกี่ยวในตำแหน่งที่ถูกต้องเนี่ยนะครับจะทำให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บที่น้อยลง ต่อไปผมจะมาอธิบายนะครับสาธิตการใช้เรื่องของ การสวมใส่ เข็มขัดนิรภัยนะครับที่ อาจจะมีวิธีที่ถ้าเราไม่เรียนรู้เนี่ยอาจจะสร้างความมึนงงได้นะครับต้องศึกษาให้เข้าใจก่อนนะครับ ตัวอย่าง Full Harness ที่ผมถืออยู่นะครับเป็นเข็มขัดนิรภัยที่เป็น Full Option นะครับที่ เป็นสองฮุกนะครับที่ให้ความปลอดภัยในระดับที่สูง ต่อไปผมจะมาสาธิตการใช้ Harness ที่ จะต้องสวมใส่ในงานในที่สูงเนี่ยนะครับให้เข้าใจโดยละเอียดว่ามันมีวิธีการสวมใส่ ยังไงนะครับถ้าเราสังเกตแบบ โดยทั่วไปเนี่ยนะครับ harness เนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายเสื้อที่เราสวมใส่นี่แหละแต่ว่ามันต้องมี การ คาดตรงหน้าอกด้วยสลักที่เป็นตัวล็อกนะครับแล้วก็ เกี่ยวรั้งที่โคนขาทั้งสองฝั่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสาธิตสวมใส่ให้ให้ดูนะครับเนาะท่าที่หนึ่งก็คือสอดแขนเข้าไป ในส่วนตรงนี้ แล้วก็ อ้อมแขนมาที่ ข้างหลังดึงส่วนตรงนี้เข้ามานะครับต่อจากนั้นเนี่ยก็ แบบนี้มันเป็นแบบสลักล็อกนะครับที่เป็นเหล็กเราจะต้องเบี่ยงหามุมที่เป็นสลักตรงนี้ในท่าเอียงเข้าไป เข้าไปให้ได้ในในช่องตรงนี้ อ่าเดี๋ยวนะครับมันก็ยากอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ได้ เมื่อเข้าไปแล้วก็ ให้บิดให้มันเข้าล็อกให้เป็นท่าอย่างนี้นะครับมันจะขัดกันเอาไว้ไม่มีการหลุดนะครับ ต่อจากนั้นเนี่ย เราก็ไปประกอบ การรัดที่โคนขาส่วนล่าง นะครับ ส่วนนี้ก็มีความสำคัญ ตอนเข้า ตอนเอาบิดล็อกเข้าเนี่ยให้เข้าในแนวเอียงนะครับเข้าไปให้พ้นก่อนแล้วค่อยวาง นะครับแล้วก็ดึงให้มันล็อกมั่นใจว่ามันล็อกนะครับทำข้างนี้เสร็จ ก็มาทำข้างนี้นะครับตอนเอาเข้าเนี่ยให้เข้าในท่าเอียงนะครับ พอเข้าไปพ้นแล้วเนี่ยให้เราดึงล็อกอย่างนี้นะครับพวกเราจะ ได้รับความคุ้มครองที่ปลอดภัยนะครับถ้าสรีระของแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้ารู้สึกว่าตรงนี้มันหลวมเราก็เร่ง นะครับเร่งให้มันพอดี ซึ่งสามารถเร่งได้นะครับ ดีไซน์ ดีไซน์ของผู้ผลิต ทำมาไม่ ไม่เท่ากันนะครับ ให้พวกเราเร่งได้ นะครับ เมื่อพวกเราได้ดูวิธีการใส่ harness อย่างถูกต้องตามหลักวิธีและวิธีการที่ผมได้สาธิตไปแล้วนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดท่าที่ smart สมบูรณ์แบบพร้อมจะปฏิบัติหน้าที่ใน การทำงานในที่สูงทุกๆสภาวะการ
วันนี้นะคะก็หวังว่าคลิปที่ทำขึ้นมาเนี่ยจะให้ความรู้เพื่อนๆพี่ๆไม่มากก็น้อยนะคะอยากให้เพื่อนๆพี่ๆมีความปลอดภัยในการใช้งานบนที่สูงค่ะยังไงแล้วบริษัท D.rent จะคอยอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้งานบนที่สูงพร้อมกับรีวิวการใช้งานรถรุ่นต่างๆเลยนะคะรอชมคลิปต่อไปกันได้เลยนะคะณวันนี้นะคะขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ